สวัสดีครับจาก LEGO BIKE Channel นะครับ วันนี้จะพามาฝึกปั่นจักรยานบนเทรนเนอร์ 3 ลูกกลิ้ง ซึ่งก็ประจวบเหมาะกับภาวะโควิดที่บ้านเราตอนนี้กำลัง ต่อสู้ปัญหากันอยู่ คราวนี้ตัวเทรนเนอร์ 3 ลูกกลิ้งวันนี้ที่ผมจะมาสาธิตมันเป็นตัวรุ่นใหม่ของตัว S5 ที่ทำออกมาแล้วก็ผมจะมาแนะนำขั้นตอนของการฝึก แล้วก็หัดฝึกหัดปั่นบนเทรนเนอร์ตัวเทรนเนอร์ 3 ลูกกลิ้งกัน เบื้องต้นอย่างแรกเซตตัวรถเราก่อนก็คือตัวปรับตัวเบาะความสูงของหลักอานน่ะให้ต่ำลงกว่าปกติ เพื่อที่เกิดเคสเสียจังหวะหรือผิดพลาดยังไงเราจะ control รถได้1นะครับคือปรับเบาะ2ตัวจานหน้าให้ปรับไว้ที่ตำแหน่งใบเล็ก พร้อมกับเฟืองหลังในตำแหน่งที่เป็นเกียร์เบาก็จะประมาณค่อนๆเกียร์ด้านบนนิดนึง คราวนี้เดี๋ยวมาลองฝึกปั่นกันดูขั้นตอนตัวเทรนเนอร์3ลูกกลิ้ง เราจะในช่วงที่เราฝึกปั่นใหม่กับเขาเนี่ยอย่างแรกก็ต้องหาจุดตัว safe ในการพยุงตัวเราก็อาศัยกำแพงก็ได้ครับ หรือว่าจะเป็น rack ที่แขวนจักรยานก็โอเค rack ที่เป็นรั้วก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน รองเท้าตัวรองเท้าแนะนำว่าอย่าเพิ่งฝึกปั่นโดยการใช้ cleat ค่อนข้างจะอันตรายกับการฝึกใหม่ ก็ฝึกจากตัว รองเท้าผ้าใบก่อน ถึงจะเป็นบันได cleat ที่ติดตั้งอยู่ ก็ใช้รองเท้าผ้าใบฝึกปั่นก่อนก็ได้ครับ ส่วนการตั้งเทรนเนอร์การตั้งเทรนเนอร์ของตัว3ลูกกลิ้งก็คือในตัวรุ่นใหม่ของตัว S5 มันจะปรับระดับได้เยอะคือ support ในจักรยานในหลายรุ่น แต่จากการตั้งรถเสร็จแล้วให้ center ของตัว ล้อหน้าตัวตรงแกนดุมตรงกับตัวแกนของหลอด ตัวลูกกลิ้งด้านหน้าให้ขนานกัน ให้อยู่ในแนวเดียวกัน ก็ใช้งานได้แล้วครับ เดี๋ยวมาลองฝึกปั่นดู การปรับเบาะก็จะประมาณนี้ครับ ก็คือให้เราสามารถ control ตัวจักรยานได้ ในจังหวะที่เราเสียตำแหน่งไป ก็ยังจะประคองตัวจักรยานอยู่ แล้วก็จะใช้ตัวกำแพงเป็นตัวช่วยในการพยุงปั่นในการฝึกปั่นใหม่ แรกก็ตีรอบออกไปธรรมดาครับ ปั่นแล้วก็ฝึก balance จับ feel ความสัมพันธ์ของตัวจักรยานกับลูกกลิ้งดูสักพักหนึ่ง แรกๆมันจะมีสะบัดไปส่ายไปส่ายมา ก็สร้างความ คุ้นเคยกับเจ้าตัวลูกกลิ้งสักพักหนึ่งครับ ถ้าเป็นมือใหม่เลย หรือถ้าใครพอได้แล้วก็ ทิ้งจากตัวกำแพงมาเลย ผมไม่ได้ปั่นมาหลายปีมันจะยัง เก่งๆอยู่ ครับจะประมาณ feel ประมาณนี้โอเค ก็ เราก็จะฝึกปั่นไปเรื่อยๆ ประมาณนี้ครับหารอบเกียร์ที่มันสัมพันธ์กับรอบขาของเรา ผมจะยังไม่นิ่งเท่าไหร่ ไม่ได้ปั่นนาน จะประมาณนี้ครับฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวสักพักมันจะสร้าง ความคุ้นเคยกับตัว จังหวะของ3ลูกกลิ้งได้ แล้วก็ ตัวปรับเบาะเราก็จะ control รถได้ประมาณนี้ครับผม โอ้ยเหนื่อย เรียบร้อย ลองดูครับลองไปฝึกกันดู